ก็มาที่เราถูกตรวจสอบนี่ ปีนั้นนี่มาเห็นศาลาแล้วนี่ หลวงปู่พรหมนี่ถอยเลยนะ เจ้าคณะจังหวัดก็นั่งอยู่นี่หลวงปู่พรหมนั่งอยู่นี่เจ้าคณะจังหวัดวัดศรีจันทร์นั่งอยู่นี่ ตอนนี้รองเจ้าคณะจังหวัดนั่นเจ้าคณะอำเภอนั่นเจ้าคณะตำบลเต็มเลยนะที่นั่น สมุทรธรรมเนียนพวกนี้ก็เต็มเลยนี่ นั่นท่านก็มองอยู่นะท่านก็ฉลาดนะ พอหลวงปู่ผมมองปั๊บ ท่านมาสะกิดเราภายหลัง คือมีคำสั่งจากเถรสมาคมว่าให้จับหลวงปู่สึก ท่านพูดให้หลวงปู่ฟังเองนะท่านเสียแล้วล่ะหลวงปู่ผมวัดนนใจเนี่ย พอท่านมองปั๊บ เฮ้ย เฮามานำหมู่เด้ แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดคือหมู่เด้ เฮาเอาความจริงนี่ เฮามักเฮาต้องการความสัตย์ความจริงพระน้อยเว้าสู่หลวงปู่หลวงตาฟังมึงดูเว้าสู่เฮาฟังมึงดู สี่เฮาเลยเด้มันนั่งอยู่นี่มันก็นั่งอยู่นี่ เว้าสู่เฮาฟังมึงดู ตัวเฮ็ดผิดอีหลีบ่นี่ นี่อวดอุตริมุสธรรมบ่นี่ มีเงินหลายไปจ้างทหารบ่นี่ เบิ่งที่ล่ะ ก่อสร้างหยังบ้าง นี่ มีเจ้าคณะอำเภอที่เพิ่นย่างอ้อมไปเบิดไปเบิ่งก่อสร้าง กลับมาส่ายหัว เห็นกุฏิเฮาผ้าจีวรแอบไปเห็นบ่ล่ะ เจ้าคณะ อำเภอเด้เพิ่นย่างส่ายหัวเลย หลวงปู่พรหมวัดโนนใจอยู่นี่เลยผู้เฒ่า เฮามานำหมู่อยู่เด้แต่ว่าเฮาบ่เห็นนำหมู่เด้ พระลูกพระหลานเว้าสู่เฮาฟังมึงดูเป็นจังได ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์เขาก็นั่งคุกเข่าพนมมือเลยเรื่องเป็นมาจังซี่เป็นมาจังซี่เป็นมาจังซี่ ซัดเลยเด้อเฮา ทั้งน้ำตาไหลเว้ยพระหลายเนาะพระสิฆ่าเฮาไว้เนาะ เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็บ่ปากแล้วเพิ่นก็นั่งซื่อเนาะ เฮาบ่ได้ไปว่าพ่อแม่ครูอาจารย์เด้ เพิ่นทำตามคำสั่งที่เขาสั่งมาที่เถรสมาคมสั่งมา เนี่ยเพิ่นก็ทำตามคำสั่ง เพิ่นก็บ่ได้ว่าจะมาหาเรื่องเฮาเด้ มาทีหลังนี่เพิ่นก็จังเว้าสู่เฮาฟังเจ้าคณะจังหวัดนั่น เฮายังบ่ลงใจอันรองเจ้าคณะจังหวัดอันอุปัชฌาย์เฮา นี่พาหมอนั่นไปบวชนั่น ไม่บ่บวชดอกเหมือนสิซัดกับอุปัชฌาย์เจ้าของก็ได้เว้ยเห็นบ่ล่ะพอเขาก็เห็นนี่ขั้นไปขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็จังไปผมก็จะมากราบพ่อแม่ครูอาจารย์เล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อแม่ครูอาจารย์ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์คือบ่ไปบอกพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น คืนแห้งไว้เฮามื้อนั้นนะอยู่ในโบสถ์นี่ เฮ้ยใจเย็นๆเท้าใจเย็นๆเท้า มันบ่เชื่อเฮาดอกเพราะมันหมู่เดียวกันให้มันเห็นนำกันนั่นล่ะ คันโตถูกต้องแล้วเฮาก็รู้ว่าโตถูกต้องมาแต่ไส โตถูกต้องมาตั้งแต่เท่าใดแล้ว แต่เฮาบ่เว้าให้เขาฟังเดี๋ยวสิว่าเฮาเข้าข้างโต ถอยปั๊บเลยพอทำเนี่ยเขาก็พอแล้ว อ๋อ นั่นตอนนั้นขึ้นใหญ่เว้ยบ่ต้องบวชละคนก็เต็มศาลาเต็มโบสถ์เห็นบ่ล่ะ เฮาโตกันไปนั่นแม่นบ่โอ้ยเอาผู้เฒ่าสักบาทซะด้วยเว้ยพระก็เต็มอยู่ในโบสถ์นั่นน่ะ บ่ยอมบวชนั่นเว้ยมื้อนี้ว่า <laughs> คันบ่ร่วมกันคิดบ่บวชแล้วมันสูญแห้งเว้ยเนาะเฮาบ่ผิดพระวินัยข้อใดนี่ก็พระสิมาจับเฮาสึกบ่นี่นะมันก็สูญตะละแม่นบ่ล่ะหลวงปู่พรหมนี่ก็แขวปลอมออกทั้งสองข้างเว้ย ว่าถอดทิ่มเลยร้อยก็มันเลยเราไม่มาซัดกันก็นั่นก็กูกับกูนี่ก็ได้ว่าทำไมผู้เฒ่าตอนแรกแขวทั้งเทิงออกเว้ยฟาดใส่อันแก้วน้ำเลยบ่ยอมกินเลยผู้เฒ่าสูญแห้งหลายแม่ว่าซัดเข้าอีกแขวทั้งลางหลุดฟาดใส่เขาก็เลยจับแก้วไว้นะแขวทั้งสองข้างออกเลยก็แขวทั้งเทิงทั้งลางเอาตะเดือกกันว่าเอาตะเหงือกกันด้วยเลยสัตว์เท่าน่ะบ่ไหลแล้วเรามาสองพันมันก็แล้วมันจะไหลแล้วเดี๋ยวมาก็แล้วมันสูญแห้งนะเราก็ได้นะก็ไอ้มวนขนาดเลยมื้อนั้นแม่ เฮาก็น้ำตาไหลไว้เฮาก็ได้สมเด็จก็ให้งางๆอยู่นี่บักแม่นก็ให้อยู่นี่ให้เฮ็ดหยังเท่าให้แต่แม่เฮาแล้วว่า มันสูญแล้วไว้มองสิไปเนาะแม่นบ่ล่ะ เอ้ย นี่เป็นคือจังกัน อัน ไอ้หยังล่ะพระเจ้าคณะภาคพระวัดไร่ขิงเพิ่นแม่นอยู่แม่นบ่ล่ะนั่น ไปรอดงามขาเขานั่นมันก็สมควรนั่นไปหาดมหอหีบสละอีเขาอยู่ตลอดมันสมควรบ่ล่ะ เฮ้ยมีมาเว้ากับเฮาจังซั่นกูจะสูญแห้งไป เขาก็ซัดรถแล้วล่ะขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์มันเป็นจังที่เป็นจังที่รถแล้ว โห โอ้ไปตรวจสอบพระหลายรูปเลยกูเห็นแต่ถอยกูดกูดมึงเขาบ่ย่านกูผมว่าผิดแหม ซัดโดดแล้วเฮา บักนั้นมันให้เฮ็ดหยังซั่นน่ะมันให้เพราะมันเหลือใจนี่เฮาว่าสมเด็จก็ให้บ่เศร้าเด้อ สมเด็จมีหมู่แล้วเว้ยว่าซั่นบักแม่นก็ให้เพราะบักแม่นเว้ย คนเฮาก็บ่มีได้มื้อนั้นเฮาก็อยู่มีลูกเฮา2-3รูปเข้ามานี่เนาะพวกนี้ก็ไปโรงเรียนเบิดแม่นบ่ล่ะ เฮาทูหยังก็นึกว่ามันผู้ใดคือขี่รถมาสนั่นหวั่นไหวมาติแท้แม่นสิมาจับเฮาสึกแหม โอ้ยน้ำตาไหลเลยเฮามึงอย่าออกเด้อน้ำตาซั่นดอกคันออกมาแล้วมึงเสียชื่อเด้ว่ามันก็ตกไปข้างในคือกันเว้ยมันสูญคือกันเว้ย นั่นน่ะผู้เฒ่าผู้นี้มันคือโพดแท้เฮาว่าเราก็ซัดเล่นแล้ว ซัดจนฟันบ่มีเว้ย พอน้ำเบิ่ง เป็นจักหัวไว้บาดนี้ เวลาว่ามา มาเนี่ยนี่เพิ่นผู้ใดเพิ่นเนี่ยโอ้เฮาอีหยังบ่เฮาวะ แนวมันมีแต่เหงือกเนาะผู้บรรลุใจ โอ้ เฮาก็แสดงความบริสุทธิ์แล้วมันบ่ล่ะอันนี้เกิดจากหยังอันนี้เกิดจากหยังนี่เขาก็ ขอโอกาสพระอาจารย์ผมเป็นพระป่าผมอยู่ป่าตั้ง20 ปีเอ้ยตั้ง10 ปี ผมนี่ 6-7 มื้อผมก็ได้ฉันเทื่อนึงส่วนมากก็ยิเข้าเปล่าๆท่านตั้งแต่ก้าวแรกวันประชาติปี41พุ่นผมอยู่จังซั่นผมบ่ได้คบหาสมาคมกับผู้ใดผมผิดพระวินัยข้อใดเงินผมก็บ่เคยจับโทรศัพท์ผมก็บ่เคยมี ขันเฮาที่ว่าผมเป็นพระอปีพอที่ใช้โทรศัพท์ขันเฮามาจังซั่น พระก็เต็มอยู่นะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเพิ่นก็เต็มอยู่โทรศัพท์ก็สิว่ามันตีแสกหน้าเพิ่นโพดน่ะนะ ก็ดีเฮายังระงับได้อยู่ ผมบ่ได้ชั่วคือครูบาอาจารย์เด้ขันว่าจริงมันพันตั้งแต่มื้อนั้นเลยเฮาปานนี้คือจับเฮาสึกแล้วว่าซั่นเถาะมันสูญแฮงว่าโอ้ยมันคิดพ้อหลายปีแล้วมันก็ยังคิดพ้ออยู่นี่ มันเป็นตาช่างให้เนาะเห็นบ่ล่ะ พูดไปหาจับพระเรื่อยๆพุ่น ไปหาจับอย่างเฮาสิจับได้หยังบ่สมศักดิ์ศรีดอก นั่นแหละ เฮาก็บ่เงินแล้วเนาะ เป็นบอกกันได้บัดนี้มีแต่อยากหัวคือหยังนี่ โอ้ อันผมสิให้ค่าน้ำมันอยู่ดอกเด้อพระรูปนึงเพิ่นเว้านะ พาเฮามาได้หลายนี่ เอ้ย ทางบุญมันแจ้งมาผมจะให้ค่าน้ำมันอยู่ดอกเพิ่นว่าเด้พระรูปนึง มาจากขั้นมาจากขั้นมันก็สิไล่มาจากขั้นผมสิให้ค่าน้ำมันทุกหม่องเด้อคือ มันมีคำสั่งให้เจ้าคณะ จังหวัดร่วมเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลทุก อำเภอในขอนแก่นให้มาร่วมกันที่วัดป่าห้วยรินแต่ได้ยัน หลวงปู่ผมนี่แหละบอกสู่ฟัง ปาดพระรูปเดียวที่เอาพ่อแม่ครูอาจารย์มาหยังกระดอกกระเดี่ยเนาะ เฮาบ่เป็นผู้วิเศษเนาะ โอ้ เฮาเคยไปนิมนต์เพิ่นมาแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ว่าง นิมนต์อุปัชฌาย์เจ้าของนั่นแหละ ขอโอกาสนิมนต์อุปัชฌาย์เจ้าของไปแล้วขอโอกาสนิมนต์เจ้าคณะจังหวัดนำแน่ ให้ไปวัดป่าห้วยรินเด้อขน้อย ผมบ่กล้าเข้าไปเพราะผมเป็นพระเล็กพระน้อย โอ้บ่ว่างเพิ่นก็บ่ว่างเฮาก็บ่ว่าง มื้อนั้นลังกันมาจักว่างบ่ว่างเต็มเบิดเลย สิเฮา พาลูกท่านเพิ่นก็นั่นแหล้วเพิ่นก็เพิ่นผู้คุมหมู่ท่านแล้วแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็บ่ไปเปิดสิให้เฮาให้ค่ารถเฮาสิให้เฮ็ดหยังแล้วแม่นเฮาบ่ได้มีผู้ใดมาแม่นบ่ล่ะเฮาก็บ่มีจักบาทเฮาสิให้เฮ็ดหยังล่ะกฐินก็บ่มีผ้าป่าก็บ่มี ให้กันเองก็ตัวกระจกกระเป๋าเองต่อมาเองแม่นบ่ล่ะที่มาจับเฮาสึกอีกต่างหาก โอ้ยอันเพิ่นก็ให้โพดสมเด็จก็ได้ให้จนตาแดงตาดำก็บักแม่นแหม ให้หาซะแตกจังเฮาว่า ใจให้เว้ยเนาะ เอ้ย เนี่ยไม่มาผู้เฒ่า บ่ไปบ่มาเบิดเสียงเว้ยเพราะแขวบ่มี เฮาก็จับแขวเราไว้แล้วแม่นบ่ล่ะ แขวเราอยู่นำแก้วน้ำดิ เฮาเทแก้วน้ำให้เราจังดีเด้ตอนเราสูญแห้งเลยล่ะบ่ได้สูญให้เฮาดอก เราสูญให้หมู่ให้พวกที่จับเฮาสึกผู้เฒ่าบ่ได้สูญให้เฮาดี นั่นแหละสูญนี่หมู่ให้พวกนั่นที่มาจับเฮาสึกซั่นดิ ว้ายเฮาก็โอ๊ยน้ำตาซึมเลยมึงอย่าออกมาเด้อคันมึงออกมามึงเสียโง่เด้ซั่น คันแม่นเป็นฆราวาสมันได้เตะกันคักๆมื้อนั้นแม่นบ่ ก็มันศูนย์น่ะพูดถึงศูนย์ <laughs> โอ้ยังลืมบ่ลงไปแต่บอกมายังศูนย์บ่เศร้าอยู่เพิ่นเลย พอกลับมา มึงเป็นลูกศิษย์ผู้ใดอ๋อเรียกผู้เฒ่าไปส่งเพิ่นที่บ้าน มึงเป็นลูกศิษย์ผู้ใดวะเฮ้ย เปิดประตูให้เพิ่น ผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่พวง สุขินทริโยกันหน่อย ผมบวชแต่แรกหลวงปู่พ่วงเป็นผู้บวชให้ผม เรื่องพระวินัยผมบ่เคยดังพ่อผมถือศีล227ข้อแต่เป็นฆราวาสพุ่นขอน้อยพ่อแม่ครูอาจารย์เอาแขวขึ้นให้เราแล้ว เราก็ซุบแขวขึ้น แล้วไปล้างน้ำ <laughs> จะดีตนแล้วคุณเฒ่านะ กอดเฮาเลยดิ เฮาเปิดประตูจะปิดเราบ่ยอมแล้วผลักประตูออกเลยกอดเฮาไว้เลย ป๊าดกูกำลังเห็นพระเลยเว้ย กูยอมมึงได้เท้าเอาดีๆเด้อเท้า เอาให้เมืองขอนแก่นเฮาสว่างไสวแน่ พอตะพระช้ำนี้ระวางที่ ผู้เฒ่า นั่นเฮาเคารพคือหยังที่หลวงปู่พ่วงนั่น โอ้ยเป็นพระ ผู้สง่างามอีหลี เฮาบ่ฮู้จัก ก็เลยบอกสู่เฮาฟังอยู่ มีคำสั่งว่าให้จับโตสึก พวกเฮาก็มาตามคำสั่งนั้นบักหลา เฮาสาธุกับลูกกับหลานเฮากำลังเห็นนี่ละ ให้ดีแบบนี้ตลอดไปเด้อลูก ปกป้องศาสนาไว้ กอดเอาเฮาเลยเด้ เฮาก็กอดเพิ่นอยู่หั่นละนี่เฮาก็ยืนเด้เฮายืนเด้ นี่อยู่หม่องกกอันไม้นี่กกเข่งเฮานี่ เฮาเปิดรถมีเอกคนขั้นนั่นนะนั่นแหละขั้นนั่นแหละ นั่นแหละ ไปหาเฮาเด้อ นั่นน่ะเวลาว่างๆไป เฮาก็บอกปั๊บรถ ผมขอเป็นลูกพ่อเด้อ ผมมีพ่อผู้เดียวเนี่ยโอ้ย กูกำลังเห็นบักใดมาขอเป็นกูเป็นพ่อนี่แหละ บักใดเห็นกูก็เห็นแต่มันรังเกียจกู เห็นกูไปว่าแต่พุทธมันแล่นเข้าป่าก็มีว่าซั่นแล้วว่า บักอันนี้มันคือแปลกป่ะคงสิธาตุเข้ากันมั่งเขาหน่อยโอ้คือส่งคือไว้เฮ้ยมันบักผงผางให้กัน <laughs> ผู้เฒ่า คันผู้เฒ่าอยู่แต่นี้โอ้ยบ่มีผู้บ่มีอันเฮาสิว่าที่อยู่วัดดอกเฮาสิไป กราบไปไหว้พ่อแม่ครูตลอดนั่นล่ะนี่เว้าสู่ฟังเบิ่งเอาติล่ะ บัดนี้พระซุ่มปีนเกลียว พระเลี้ยวๆซ้ำๆกับอยู่ดีได้บัด เถรสมาคมคือบ่สั่งตรวจสอบประจำศึกได้บัด พระผู้ใดจับเงินจับทองใส่ใจเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมเถรสมาคมจับศึกซะแม่ พระรูปใดขุดดินดาหยา เถรสมาคมจับศึกซะแม่ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์เด้อ ผมกราบขอขมาเถรสมาคมนะ ผมไม่ได้ประมาทจาบจ้วมของแม่ครูอาจารย์นะ คือผมอยากเห็น ผมอยากเห็นหลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวเพราะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ในเถรสมาคม พระลูกพระหลานพระเล็กพระน้อยแบบผมนี่ จะได้อยู่แบบสบายใจโล่งใจว่ามีพ่อมีแม่มีเถรสมาคมปกป้องศาสนาอยู่ผมจะได้กราบได้ไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ในเถรสมาคมตลอดตลอด ถ้าพระรูปไหนจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยมจับสึกเลย พระรูปไหนเล่นบั้งไฟจับสึกเลยพระรูปไหนขุดดินดาหญ้าจับสึกเลยแต่ไปเตือนก่อน จะหยุดหรือไม่หยุดไม่หยุดจับสึก จะหยุดจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยมไหม ถ้าผมจะหยุดแล้วผมจะหยุดแล้วไม่ต้องจับสึกเพราะยังไม่ต้องปาราชิก หยุดขุดดินดาหญ้านะ ผมขอกราบแม่ครูอาจารย์นะ ผมกราบเท้าแทบเท้า พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ในเถรสมาคมเทิดไว้เหนือก้อนกระหม่อมนะ ผมอยากเห็นแบบนี้นะ เพราะถ้าไม่ใช่เถรสมาคมไม่ใช่พ่อแม่ครูอาจารย์ระดับนั้นก็จะไม่สามารถปกป้องศาสนาได้เลยต้องอาศัยยศ ต้องอาศัยพละกำลังของเถรสมาคมจึงจะสามารถทำให้ศาสนาเจริญได้ ถ้าพระรูปไหนจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยม เถรสมาคมเข้าไปเลยเตือนปั๊บหยุดนะถ้าไม่หยุดจับสึก ถ้าพระรูปไหนขุดดินดาหญ้า เถรสมาคมก็เข้าไปเตือนพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ไปเตือนว่าหยุดซะถ้าไม่หยุดจับสึก ถ้าพระกลุ่มไหนใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเถรสมาคมก็เข้าไปเตือน หยุดใช้ซะถ้าไม่หยุดใช้จับสึก ถ้าพระกลุ่มไหนเล่นหุ้นเล่นแชร์เล่นอะไรหรือว่าไปเล่นบ้องฟืนบ้องไฟเถรสมาคมก็เข้าไปจับไอ้ไปเตือนให้หยุดซะถ้าไม่หยุดจับสึก เทเหลี่ยเทเสียงเหมือนกันหยุดซะ ถ้าไม่หยุดจับสึก ถ้าพระ กลุ่มไหนทำเครื่องรางของขลังขายเถรสมาคมก็เข้าไปบอกให้หยุดซะถ้าไม่หยุดจับสึกนั่นคือเดรัจฉานวิชา เข้าข่ายอวดอุตริมนุษยธรรม ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์นะเถรสมาคมยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผมอยากเห็นนะพระลูกพระหลานพระน้อยแบบเช่นผมจะได้อยู่อย่างสบายบ้าง จะได้เอาพละกำลังที่เหลืออยู่นี่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยด้วยชีวิตก่อนที่ผมจะตาย ก่อนที่พระเล็กพระน้อยแบบผมจะตาย ผมอยากเห็นแบบนี้ หน้าที่ของเถรสมาคม หน้าที่ของพ่อแม่ครูที่อยู่ในเถรสมาคม ถ้าประกาศออกมาป้างยุติเลยนี่คือศาสนาพุทธสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้เอาตามนั้นเลยเป๊ะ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 เลยผมจะมอบเลย ถ้าทำได้ ต้องการชีวิตผมผมให้เลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ ป่านนั้นด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า เห็นไหมแหละผมยังถูกตรวจสอบมานี่ ผมไม่ได้ไปประมาทจะจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์นะ แต่ผมอยากเห็น พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลือดที่ประเสริฐในเถรสมาคม ปกป้องพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างเลย ทำได้ไหม นี่ตัวนี้แหละ หลักประกันละ ทำสังคายนาใหม่เลย นั่นนะ คือแบบฉบับมีเลยตาม ตัวบทกฎไอ้ตามพระไตรปิฎกก็เอาตัวนั้นออกมาเลยปั๊บเลย เขายกไว้ในบางสิ่งบางอย่าง สมควรที่จะรักษาไว้ ที่เป็นประเพณีที่ไม่ทำลายอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นประเพณีบางสิ่งบางอย่างต่อกันมา ถ้าพลิกได้ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะสว่างไสว ด้วยพระสุปฏิปันโนกราบที่ไหนก็เสมอกัน อยู่กรุงเทพก็กราบพระอยู่กรุงเทพอยู่ภาคอีสานก็กราบพระภาคอีสาน ไม่ต้องมาหาอยู่หากิน ใช้จ่ายเงินทองขุดดินดาหญ้า หรือแต่งตัวเลียนแบบฆราวาส ผมอยากเห็น พุทธศาสนาสะอาดสะอ้านเรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ในกึ่งพุทธกาลกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย นี่เป็นความคิด แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นเถรสมาคม ทำได้นี่ ห้ามพระใช้โทรศัพท์ ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็คือยุติ ถ้าพระรูปไหนใช้โทรศัพท์ก็แสดงว่าพระนอกรีต ต้องมีไวยาวัจกรมีวาตุติกาเป็นผู้ดูแลตามธรรมตามวินัยเป๊ะเลย นั่นเรื่องเงินเรื่องทองก็เช่นเดียวกัน พระจะไม่ทะเลาะกัน หลักธรรมหลักวินัยคือความสามัคคีของพระ และของอุบาสิกาด้วย นี่คือความสามัคคี นี่คืออานุภาพที่เรียกว่าพุทธานุภาพเลยที่บัญญัติไว้ถูกต้องดีงามที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ แต่พวกเราไม่ยอมทำ มันก็เป็นอย่างนี้ดังที่เห็น